ครูอำนวย ดีพา ครูชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 มีพี่น้องด้วยกัน 4 คน โดยครูอำนวย ดีพา เป็นบุตรคนที่ 3 การศึกษา ได้สำเร็จการศึกษาในระดับประถมและมัธยมที่โรงเรียนวิสุทธิกษัตริย์ กรุงเทพมหานคร และได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ต่อด้วยระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ครูอำนวย ดีพา ได้สมรสกับครูรัตดา ดีพา และมีบุตรธิดาด้วยกัน2 คน ท่านได้ทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ ส่งเสริมและผลักดันครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จนเป็นที่รักของภรรยาและลูกๆ
ครูอำนวย ดีพา เริ่มรับราชการที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร ในแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ในวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 ในระหว่างรับราชการได้ปฏิบัติตน ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี ในเวลาต่อมาทางสถานศึกษามีการเปิดหลักสูตรใหม่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แต่ขาดกำลังคน ครูอำนวย ดีพา จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา ให้มาปฏิบัติหน้าที่ครูประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในปี 2549 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 รวมอายุราชการ 37 ปี 3 เดือน 29 วัน ช่วงชีวิตการปฏิบัติหน้าที่ความเป็นครูได้สร้างคุณงามความดีเรื่อยมา จนผู้บังคับบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานสื่อการเรียนการสอน และหัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และด้วยความรู้ความสามารถประกอบกับความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลนักศึกษาทุกๆรุ่นเรื่อยมา ทำให้นักศึกษารักและเคารพท่านอยู่เสมอ
และด้วยความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ท่านได้นำความรู้ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการออกค่ายอาสาพัฒนาโรงเรียน การเป็นกรรมการตรวจงานด้านอาคาร การดูแลศูนย์ยูโซในโครงการอินเทอร์เน็ตประชารัฐ กสทช.ตามท้องที่ต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับกับหน่วยงานภายนอกเรื่อยมา
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง